สวัสดีค่ะ พบกับยอดมนุษย์นักจัดซื้อใน EP ที่ 26 แล้วนะคะ ที่เรามาเจอกันเนาะสำหรับ EP นี้จะว่าด้วยเรื่องของจรรยาบรรณนักจัดซื้อนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Purchasing Ethics นะคะ ETHICS นะคะ มันคืออะไรนะคะ เราหลายท่านนะคะทำงานจัดซื้อเราอยู่ตรงนี้เนาะนอกจากเราจะต้องทำงานที่มันเกี่ยวกับงานจัดซื้อของเราขั้นตอน process ประมูลทำอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยเนาะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยอะไรเงี้ยที่เราต้องดูแลนะนอกจากเรื่อง safety เรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรแบบเนี้ยมันจะมีอีกสิ่งหนึ่งซึ่ง นักจัดซื้ออย่างเรานะคะ ยอดมนุษย์นักจัดซื้ออย่างเราจะขาดไม่ได้เลยก็คือจรรยาบรรณนักจัดซื้อนะคะ เพราะว่าเราเป็นหน้าต่างอย่างที่เรารู้กันเนาะเราเป็นหน้าต่างขององค์กรนะคะ หลายๆคน นะคะนักจัดซื้อหลายๆคนเลยจะต้องติดต่อกับซัพพลายเออร์ vendor หรือว่าคู่ค้าทั้งหลายนะคะ ที่เข้ามาซื้อขายกับเรานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ตรงนั้นเราจะต้องระวังให้มากนะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อสำคัญเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งขาดไม่ได้เลยการที่เราจะเป็นนักจัดซื้อที่อยู่ในวงการนี้นะคะ อยู่ได้ยาวๆ อยู่ได้ยืนนานเลยไปไหนแบบเชิดหน้าชูตาหรือว่าเรา proud ของเราได้ค่ะ คือเราไม่ได้ไป ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง มีนอกมีในหรือว่าทำอะไรที่มันไม่โปร่งใสนะคะ มันจะเป็นชื่อติดไปกับเรานะคะ ฉะนั้นการที่จะอยู่ตรงนี้ได้นานๆ นักจัดซื้อทุกคนจะต้องมีจรรยาบรรณนะคะ ซึ่งความหมายของจรรยาบรรณก็คือจรรยาคือ ภาษาไทยเนาะ จรรยาคือพฤติกรรมหรือว่ามารยาทนะคะ ทางการปฏิบัติให้มันเหมาะสมนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า ethic นะคะ ethic ก็คือการมีพฤติกรรมหรือว่าวินัยเขาเรียกไม่ใช่วินัยสิ เป็นพฤติกรรมนะ เป็น มารยาท เป็นพฤติกรรมที่ทำให้มันดีให้มันงามให้มันถูกต้องนะคะ ในส่วนของจรรยาบรรณหรือว่า ethics นะคะ ตัวนี้มันจะหมายความว่าการที่เรามีพฤติกรรมที่เราจะต้องปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทของสังคม ให้มันเหมาะสมนะคะ กับ บทบาทหน้าที่ของเรานะคะ อย่างสมมุติว่าเราเคยได้ยินเนาะ แพทย์พยาบาลเขามีจรรยาบรรณวิชาชีพของเขานะคะ ในส่วนของนักจัดซื้อก็เช่นกันนะคะ เราก็ต้อง play role ของเรานะคะ เราแสดงบทบาทแล้วก็ มี การเล่นที่ถูกกฎกติกามารยาทนะคะ เพื่อให้อยู่ในทิศทางที่เหมาะสมนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ทำงานจัดซื้อเราจะต้องมั่นใจนะคะว่าเราสามารถปฏิบัติตาม กฎของบริษัทนะคะ ในงานจัดซื้อเนาะแต่ละที่เขาจะมีนโยบายการจัดซื้อของเขาแล้วนะคะนอกเหนือจากตรงนี้ก็จะมีเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรมากมาย แต่ในส่วนที่ติดตัวเราไปนะคะ ที่มัน เป็น เราบอกได้เลยอะว่าสมมุติว่าถ้าเราจะทำงานจัดซื้อเราต้องมือคลีนอะเราต้องสะอาดนะคะ เราไม่ได้มีนอกมีในเนาะเราทำอะไรด้วยความโปร่งใสนะคะ ฉะนั้น สิ่งที่เราต้องระวังเลยเนี่ยเราต้องประพฤติตัวให้มันเหมาะสมกับหน้าที่ของเรานะคะ ซึ่งโดยหน้าที่ของนักจัดซื้อแล้วเนี่ยเราต้องเคร่งครัดนะคะในส่วนนี้ให้มากนะคะ อย่างที่รู้กันเนาะมันก็จะมีประมาณแบบว่า แบบคู่ค้าของเราหรือว่าซัพพลายเออร์ของเราเชิญไปทานอาหารเป็นการส่วนตัวหรือว่าบางทีก่อนประมูลมีการ ให้สินบนอะไรแบบนี้แต่ว่า ตรงเนี้ย เราต้องดีลกับมันเราต้องรับมือกับมันนะคะฉะนั้นยอดมนุษย์นักจัดซื้อทุกท่านนะคะที่ทำตรงนี้นะคะ เราต้อง ทำทุกอย่างให้มัน โปร่งใส เราไม่ไป ถ้าหลีกเลี่ยงได้เราอย่าไปเราไม่ไปเลยนะคะ จะไปกินข้าวกับใครจะมาชวนไปไหนเนี่ยอย่าไปกับเขาเนาะเรามีตังค์เราซื้อกินเองของเราได้นะอย่าไปเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่ามันจะติดตัวเราไปแล้วก็ท้ายที่สุดมันจะเล่นงานเราเองเนี่ยค่ะเนาะการที่เรา ปฏิบัติหน้าที่ของเราในเวที่ถูกต้องนะคะในเวที่ถูกต้องและเหมาะสมนะคะมันจะทำให้เรายืนอยู่ตรงนี้นานๆนะคะนี่คือจรรยาบรรณของงานจัดซื้อนะคะเนาะซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยหลายๆคนอยากจะเข้ามาอยากจะขอประมูลอยากจะมาเป็น มี vendor list อยู่ในบริษัทของเรายิ่งเราอยู่ในบริษัทใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอ้โหหลายๆคนอยากจะเข้ามามากนะคะฉะนั้นการที่เรามีจรรยาบรรณงานจัดซื้อนะคะเป็นสิ่งจำเป็นนะจะได้ยืนกันยาวๆอย่างเต็มภาคภูมินะคะซึ่งดิฉันจะกล่าวคร่าวๆเนี่ยก็จะมี3ลักษณะนะคะก็คือ1เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนหรือว่า conflict of interest นะคะบางทีอย่าให้มันปนเปกันเนาะว่าบางทีเป็นญาติพี่น้องกันเข้ามาประมูลอะไรแบบพยายามหลีกเลี่ยงเลยนะคะอย่าเอาอะไรที่มันรู้สึก มันเป็นเทาๆอ่ะมันไม่มั่นใจอย่างเงี้ยอย่าเอามานะคะเพราะท้ายที่สุดมันก็จะวนเป็นวัวพันหลักมากับเราเนี่ยค่ะแล้วเราก็จะ ติดกับตรงนี้แล้วก็ไปไม่ได้นะคะฉะนั้นอะไรที่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนจะเพื่อนจะนู่นนี่ทำให้มันถูกทางนะคะฉะนั้นนักจัดซื้อควรจะหลีกเลี่ยงนะคะในเรื่อง conflict of interest นะ แม้ว่ากับตัวเองก็เหอะเนาะไม่ใช่ว่าใช้ช่องทางให้ฉันเป็นนักจัดซื้อฉันก็เปิดบริษัทแล้วก็ฉันก็ขายของให้บริษัทเองมันไม่ได้นะหลีกเลี่ยงเลยนะคะอย่าทำอย่างนั้นเนาะ conflict of interest ต้องหลีกเลี่ยงไม่ทำไม่ทำนะคะส่วนต่อไปก็คือเรื่องของของขวัญเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเนาะปีใหม่หรือว่าเวลาสมมติ vendor มาหาเงี้ยเขาจะชอบหิ้วหอบหิ้วขนมอะไรแบบเนี้ยบางทีก็เป็นเขาเรียกอะไรมิตรจิตมิตรใจอะไรเงี้ยก็เล็กๆน้อยๆก็รับกันได้ไม่เสียน้ำใจกันแต่ถ้าสมมุติว่าเอาอะไรที่มันเป็นแบบของมีมูลค่าสูงๆอะไรอย่างเงี้ยบางที่เนาะบริษัทบางที่เขาจะกำหนดเลยว่ารับได้ยอดเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องปฏิบัติตามให้ถูกกฎนะคะเพราะว่ามันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะการที่เราดำเนินธุรกิจและยิ่งในประเทศไทยนะในประเทศแถบเอเชียเนี่ยยิ่งคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยหรือว่าคนเกาหลีอะไรแบบเนี้ยคือเขาจะต้องมีของติดไม้ติดมือมาเนาะคนไทยของเราด้วยเหมือนกันบางทีอาจจะเป็นขนมอะไรแบบเนี้ยก็รับได้ไม่ผิดกฎเนาะแต่ว่าดูด้วยนะคะอย่าให้มันเอิกกระเลิกหรือว่ามันไม่เหมาะสมมันแบบมันไม่ใช่ปะอย่างเงี้ยมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า hidden agenda คือ เราอย่าลืมนะคะเราติดต่อกับซัพพลายเออร์แล้วก็คู่ค้าทุกคนมีส่วนได้ส่วนเสีย ฉะนั้นเราถูกจับตามองไม่ใช่ว่าเราถูกจับตามองแล้วเราต้องทำสิ่งเหล่านี้นะแต่ว่า เพื่อความสบายใจของเราเวลาสมมุติว่าถ้าสมมุติเราเลือกเจ้านี้แล้วเรา เลือกเพราะว่า เขาให้สินน้ำใจเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้คือเราว่ากันตรงไปตรงมา จะเป็นเรื่องราคาเรื่องเทอมเรื่อง Delivery อะไรแบบนี้ค่ะ คือให้มันเหมาะสมนะคะแล้วก็พวกสินน้ำใจต่างๆนะคะถ้ามูลค่ามันสูงเกินนะคะไม่รับนะคะตีกลับเนาะอย่างปีที่แล้วบริษัทของดิฉันก็ตีกลับหมดเลยต้องขออภัยทางซัพพลายเออร์หลายๆเจ้านะคะว่าเราไม่รับกระเช้านะคะเพราะว่ามัน manage ยากจัดการยากค่ะนะโอเคตัดปัญหาไปเลยดีกว่าไม่รับนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือการติดต่อธุรกิจกับผู้ขายนะคะอันนี้เนาะอย่างเช่นเราจะไม่เปิดเผยราคาให้ใคร ที่เป็น bidder รู้เราไม่ให้เขารู้ซึ่งกันและกันเรา ทำด้วยความโปร่งใสหรือว่าให้เขามีความเท่าเทียมกันนะ competitive bidding เนาะให้เขาได้มี อำนาจหรือว่าการนำเสนอ ราคาหรือว่าสินค้าที่เท่าเทียมกันเนาะเราจะไม่เอาราคาไปบอกเจ้านี้เพื่อให้เจ้านี้บัฟตรงนี้มันผิดนะไม่ทำเลยนะคะเนาะอันนี้จะเป็นเรื่องการติดต่อซัพพลายเออร์นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมีความโปร่งใสนะคะในการที่จะ เชื้อเชิญหรือว่า invite supplier เข้ามา bid นะคะ ต้องประมูลอย่างโปร่งใสนะคะเรียกทุกเจ้าก็ต้องเรียกนะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยฉัน prefer เจ้านี้ก็เลือกแต่เจ้านี้มันก็มีบ้างแหละที่user เรา prefer เจ้านี้อะไรแบบนี้แต่การที่เราเป็น ยอดมนุษย์นักจัดซื้อนะคะ เราต้อง มีความโปร่งใส ในการเรียกซัพพลายเออร์เข้ามา bid นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการสามหัวข้อหลักๆเนาะก็คือ conflict of interest นะคะ แล้วก็การรับของขวัญของกำนัลจากทางซัพพลายเออร์แล้วก็ในส่วนที่ 3 เรื่องการติดต่อ กับซัพพลายเออร์นะคะ ในขณะเดียวกันเราก็ต้อง treat เขานะคะ treat supplier ให้เป็นเหมือนคู่ค้านะคะ เราอย่าไปกดขี่ข่มเหงหรือว่าเอารัดเอาเปรียบกับเขานะคะ เพราะว่าทุกคนนะเรา ทำธุรกิจร่วมกัน เราต้องมีจรรยาบรรณแล้วเราก็ต้องให้ความเป็นธรรม เพราะว่าคงไม่มีใครที่อยากจะทำธุรกิจแบบ win lose ถูกไหมคะเขาสูญเสียแล้วเราได้เงี้ยมันเห็นแก่ตัวเกินไปนะ ฉะนั้นเราต้องให้ความเป็นธรรม แล้วก็เราจะไม่คบกับคนที่ไม่ดีนะ ฉะนั้นเหมือนกฎ เราเหมือนค่าเราคือค่าเฉลี่ยของคนที่เราอยู่ร่วมด้วยใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าเราเอาซัพพลายเออร์ดีๆเข้ามาเนี่ย การทำงานปฏิบัติงานเรามันก็จะดีถูกไหมถ้าเราเอาซัพพลายเออร์แบบกะเลกะล่าแบบ ละโมบโลภมากหรือว่าเห็นแก่ตัวอะไรแบบเนี้ย นั่นแสดงว่าเราก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกันนะ ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกซัพพลายเออร์ที่ มีแนวทางปฏิบัตินะคะ มีวินัยหรือไม่ใช่ เราต้องเลือกซัพพลายเออร์ที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่คล้ายเรานะคะ เพื่อที่เราจะไปข้างหน้าด้วยกันได้ แล้วมันจะยั่งยืนกว่านะคะ ดีกว่าเอารัดเอาเปรียบกินกันแบบชั่วครู่ชั่วยามแล้วก็แยกย้ายกันไปนะ โอเค นี่ก็คือจรรยาบรรณของงานจัดซื้อนะคะ หรือว่า purchasing ethics นะคะ ซึ่งอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ที่ทำงานจัดซื้อทุกท่านนะคะ เน้นปฏิบัตินะคะ ทำให้มันถูกต้องนะคะ เพื่อความยั่งยืนของเรานะคะ แล้วก็ยืนตรงนี้ได้เป็นนานๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มากไม่มายนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ